โอปอค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
FC ถามเขาหลายอยู่ เลขเสือกไปจังไดน้อสั่นเสือกผูกข้อตายว่าซั่น
<coughs> ผมได้ตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วครับ
โอ้ได้แต่โดนแล้วค่ายากงานเนาะซัวสิเมียนของแล้วเนาะ
ได้ ยากงาน ครับผม เชือกผูกคอนะฮะของอาจารย์นะฮะ
คือ โอปอไปเอามาเมื่อคืนนี่
ครับผมได้มาแล้ว
ยินข่าวว่าเพิ่นไปเอาอยู่ในปราสาทเลย
ครับ
โอปอเป็นผู้เดียวที่ได้ติดตามเสือกตัวนี้นะไม่มาไม่เลยผูกไม่ไม่เลยว่าสั่น
ครับผม ก็ FC ขอมาเยอะนะขอมาเยอะตอนแรกว่าจะตั้งกล้องโทรสัมภาษณ์
อืม อืม
นะครับปรากฏว่าโทรยังไงก็โทรไม่ติด
เพิ่ นบ่ให้สัมภาษณ์เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์มันดังเพิ่นไปเอาในปราสาทเดี๋ยวสิสอว่าไปเอาวัดใดสิว่า
อ๋อ ครับผมครับผม
เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์กับพี่น้องโอปอต้องได้เว้าเอาเพราะว่า
ครับ ขออนุญาตพูดเองเนาะ
เสือกเส้นใหม่เด้
เชือกเส้นที่สอง
เสือกเส้นใหม่
เส้นที่สองใช่
เส้นใหม่เส้นใหม่เพิ่นได้มาใหม่
ครับผม ครับผม
คือที่มาบ่บอกเพราะว่ามันลึกลับแห้ง
ครับ
แต่ว่าหั่น เพิ่นบ่นำฝันเนี่ยบ่เสียกเส้นใหม่นี่
ไม่ไม่
บ่ร้อนเจ้าเนี่ยบ่เจ้านำไปเอาเมื่อคืนนี่เบิกทรัพย์ก็บ่ไปเด้อ
ไม่ไม่ไม่หลอนครับไม่หลอนไม่หลอน
เบิกทรัพย์ย่านบ่ไป
ครับ
เอาในป่าช้าได้บ่ค่ะ
ครับผมเอาที่ป่าช้าครับ ก็เลยโทรหาอาจารย์ไม่ติดนะครับผม ก็เลยเอาขออนุญาตพูดเองเนาะ นะครับผมแต่ว่า
ค่ะ
ช่วงที่ทำอ่ะผมไป ดูตัวเลขมาอยู่นะครับผม
ค่ะ ไปได้มาอยู่
ได้มาอยู่นะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจเนาะเพราะว่าถ้าเกิดพูดว่าใช่
แต่ว่า เอฟเพิ่งแล้วงานไงอืม
ถ้าพูดว่าเลขเชือกน่าจะโอเคอยู่เนาะงวดที่แล้วแตก3ตัวโต๊ดนะครับ FC ครับ
อืม
งวดที่แล้ว3ตัวโต๊ดนะครับผมเป็นเลข
อืม
เชือกเส้นที่2นะครับ
อันบ่เอ่ยถึงเพิ่นเด้อ
ครับไม่เอ่ยถึงท่านนะครับเนาะเอาแค่ตัวเลขมาก็พอนะครับ
มาตัวเลขมาเว้าให้ฟัง
ครับมาพูดให้ฟังนะครับ
อืม
คือขอกันมาเยอะนะครับผมรับสายแทบไม่เลยนะครับผม อาจารย์ก็ปิดเครื่องนี้ไปแล้ว
คนโทรหลาย
<laughs> ครับคนโทรหลายนะครับ สำหรับเลขเชือกนะครับผม งวดที่แล้วก็แตก3ตัวโต๊ด953นะครับ FC ครับมีผมทำอยู่ช่องเดียวเนาะ ครับผมสามารถ เข้าไปดูได้นะครับ FC ก็ขอมากันเยอะนะครับผมคลิปนั้นคนดูเยอะมากนะครับ
ฝันดีพ่อโอปอเมื่อคืนไปเอามา
ไม่ฝันหรอกครับฝันว่าได้แต่ขับรถขี่มอเตอร์ไซค์ลูกชายแค่นั้นเองแหละครับ
อืมขี่ไปไสค่ะเมื่อคืน
นะครับ ขี่ไปนู่นแหละแม่น้ำโขงนู่นแหละครับ
โอ้
ครับ
ฝันดีแท้บัดนี้ สิจังไรงานเมื่อวานนี่ ได้มาหลายหม่องหลายบอน
โอ้ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผม
ขอบคุณ FC แน่กับอันสายบุญทุกท่านน้ำแน่
พ่อแม่พี่น้อง ใช่ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้ มาร่วมงานหรือว่าส่งกำลังใจมานะครับเนาะตอนนี้เราก็กำลัง
ค่ะ สำเร็จด้วยไปด้วยดีเมื่อวานบวงสรวงใหญ่ลานพญานาค
สำเร็จด้วยดี ครับก่อนที่จะฟังตัวเลขเนาะขอพูดก่อนเนาะ
อันอย่าฟ้าเว้าตัวเลขให้ FC รอก่อน
ครับ
เพราะว่าไผสิมาลานพญานาคตอนนี้มาง่ายแล้วเฮ็ดจังไดน้อค่ะ ให้มาทางใดผู้ใดสิมากราบปู่ย่า
โอ้ปักหมุ ดไว้แล้วครับผม ปักหมุดไว้แล้วลานพญานาคแม่เบิกทรัพย์นะครับผม
ให้พิมพ์ว่ายังไง โอ้เมื่อวานนี้เขาหลงทางแม่ไปตะพึดตะพือ
โอ้หลง เขาหลงไปไกลนะฮะ
อันตั้งแต่อันพระสีมาเอาเสือกผูกข้อตายมาสีมาเฮ็ดอยู่เนี่ย
ตอนแรกอาจารย์จะมาทำอยู่นี่
เออเพิ่นว่างานบวงสรวงได้เมื่อวานนี่
นะครับ มา ก็เลยไม่ได้ทำเลยทำตอนเที่ยงคืน
มันงานมันยุ่งเนาะ
ใช่
มันได้บ่ได้มีเวลาเฮ็ดเพิ่นก็เลยเข้าป่าไป
ครับ ท่านก็เลยไปเข้าป่าช้าครับผมก็เลยเที่ยงคืนเอาเที่ยงคืนก็ไป
อื ม อืม
นะครับวันนี้ ก็เลยขออนุญาตอาจารย์บอกตัวเลขแล้วกันสงสัยอาจารย์น็อกนะ
เมื่อยแต่แล้วเมื่อวานเพิ่นมาไกลเนาะ
<laughs> เมื่อยครับ ท่านก็มาร่วมงานนะครับผมมาร่วมงานเมื่อวานแล้วก็
เพิ่นก็เจ้ยล่วงไปเอาเลข
ครับผม
เชือก
ครับ
คืออยู่ในงานก็เอายากเนาะเมื่อวานเพราะว่าเป็นงานเป็นบุญ
ครับผม ครับ
ก็เลยได้ไปเอาข้างนอกว่าสันเถอะ
ครับผม
บ่ได้เอาอยู่ในนี้
ใช่
โอปอก็เลยเสร็จภารกิจแล้วเลยตามมันวะค่ะ
ครับกำลังเก็บของอยู่พอดีนะฮะ
อืม
ก็เลยเอา ได้เวลาอาจารย์บอกก็เลยโทรหาอาจารย์อาจารย์ปล่อยได้เลยเนาะอาจารย์บอกว่าโอเคปล่อยรวดนะครับก็เลยปล่อยนะฮะ ก็เลยนี่แหละครับผม ก็ต้องขอขอบคุณ FC นะครับผมที่ได้มา ร่วมบุญด้วยกันเนาะมากินโรงทานมาอะไรมา
อืม
นี่นะครับผมมาร่วมงานบวงสรวงเปิดป่าเปิดภูมินะครับงวดนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะครับ ตัวเลขก็มีไม่เยอะนะครับผมสำหรับเลข เชือกผูกคอนะครับ
ให้ไปตัดเล่นเอา
ตัดเล่นเอานะครับ FC ครับผมได้มา2หางนะครับ
อืม
ได้มา2หางนะครับสำหรับเลขเชือกผูกคอนะครับผม ตอนแรกก็จะไปหาอาจารย์ที่วัดแหละแต่ว่าอาจารย์บอกว่าไม่สะดวก นะครับ ไม่สะดวกเพราะว่า หนึ่งแหละท่านก็กำลังสร้างอยู่นะครับ
อืม
แล้วท่านก็ตอนนี้รู้สึกว่า ไม่กล้าออกสื่อเท่าไหร่นะฮะตอนนี้ไม่กล้าออกสื่อเท่าไหร่เพราะดังมาก
อืม
นะครับ
อ่ะ
อ่ะตัวเลขนะมาดูตัวเลขกันครับ ตัดเล่นเอานะครับ FC ครับ
ไม่ยังล่ะ ตรงก็เลขเบิกทราบพนละ
แมน
บ่ไปใส่ดอก
อุ้ยตรงกันเลย
ตรงกัน
ของเบิกทรัพย์ตัวไหนฮะ
290 260ค่ะเลขตรงกัน
290 260 เอาอันนี้ 620อุ้ยตรงกันกับเลขเบิกทรัพย์เลยนะฮะ
แมน
แล้วก็903 นะครับขอให้มานะฮะขอให้มานะครับผม260ตรงกับเลขเบิกทรัพย์เลยเนาะ
อืม แมน
นี่นะครับผมเลขเชือกผูกคอนะครับ FC แคปหน้าจอไว้นะครับผมนี่นะครับ เลขเชือกผูกคอที่ FC รอนะฮะ
ค่ะแคปไว้เด้อค่ะ
ได้แล้วนะครับ
พี่น้อง 620 903
ครับผม
สองตัวให้ไปตัดเล่นเอานะคะ
ตัดเล่นเอานะครับ
ก็ได้เมื่อคืนหมาดหมาดๆเนาะ
ครับ ครับ แคปหน้าจอไว้นะครับผม FC ขอกันมาเยอะ
คือเมื่อวานนี้นอกเลยเห็นบ่ค่ะเมื่อวานนี้
น็อกเลย อาจารย์จะมาทำพิธีตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ปรากฏว่าติดงาน อาจารย์ก็ไม่ไหว
ติดงาน
อาจารย์ก็ทำเที่ยงคืนแล้วกันเที่ยงคืน เที่ยงคืนเมื่อกี้
ว่านเมื่อยงานเด้เรื่องยากเนาะ
ครับ ก็เลยได้ตัวเลขแต่อาจารย์ไม่ให้ถ่ายนะครับ ผมอาจารย์ไม่ให้ถ่ายนะครับ นี่แหละครับตัวเลขครับผมตัวเลขนะฮะของอาจารย์นะครับ620กับ903ตัดเล่นเอานะครับ
ค่ะเอาแคปไว้เอาเห็นแล้วเนาะ
ครับผม
สำหรับแนวทางตัวเลข
ครับ
ที่แรกมานี่ล่ะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ คือแขกหลายคนหลายแต่ก็เป็นงานมงคลพร้อมค่ะ
ครับ ครับ มันก็ไม่คือนะ
โอ้ย มันบ่มีแห้งเอาเบิกทรัพย์ก็สิเป็นลมเมื่อวานบอกพี่กัดล้านพญานาคแม่เบิกทรัพย์น้ำแน่ค่ะ
<laughs> งานมงคล ใช่มันไม่ไหว จับ GPS มาเลยนะครับผม
ค่ะ ให้พิมพ์อยู่ใน
ลาน
Google เลย ใช่ไหม
ใช่ในแผนที่นะครับ
แผนที่เลย
ลานพญานาคแม่เบิกทรัพย์นะครับผม
ค่ะ มาถูกแน่นอนบ่หลงคือเมื่อวานเมื่อวานหลงอ้อมทีบอ้อมแดนพุ่นนะ
ไม่หลงไม่หลงไม่หลงหรือว่าใครอยากจะมาส่องต้นไม้มา
มาขอโชคที่นี่ได้นะ
ขอโชค
เขาได้กันหลายคนนะ
ใช่ มาขอโชคได้ครับ
อ่ะนี่ล่ะพี่น้อง คือตอนนี้ก็บอกบุญเด้อค่ะ โอปอจะสร้างหอยาสองนางเนาะค่ะ ตอนนี้
ครับ
งวดนี้ขอให้ปังปังหมันหมันสร้างหอหงปู่ย่าสองนางนะคะ
ครับ
ผู้เพิ่นมาอยู่มาซอยหลายท่านหลายองค์ หลายน้ำที่ทางช่องเอ่ยบ่ถึงเป็นความเสียส่วนบุคคลกะสอบกะจังตามบ่มักกะพานสำหรับแนวทางมีความเสี่ยงค่ะหาสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณโอปอที่ติดตามเลขเชือกนะคะ FC โทรมาเยอะค่ะ